อ่าเสร็จนวดแขนด้านขวาเสร็จนะคะเราก็มานวดแขนด้านซ้ายนะคะนวดแขนด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค ต่อไปท่าต่อไปนะคะ ลูกค้าตะแคงค่ะเดี๋ยวจะเริ่มนวดท่าตะแคงแล้วนะคะอ่ะตะแคงได้เลยค่ะ อ่าวิธีนอนตะแคงนะคะเราจะต้อง ข้ามไม่ได้ ใช้ ส้นเท้า ชนกับเข่านะคะ เพราะฉะนั้นคนนอนก็ต้องนอนให้ถูกท่าจะได้ไม่บาดเจ็บคนนวดก็ต้องนวดในท่าที่ถูกต้องแล้วก็ท่าของหมอนวดก็ต้องถูกต้องเพื่อหมอนวดก็จะได้ไม่บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ หมอน นี่ ต่อไปเราเริ่มท่าตะแคงนะคะ นวดท่าตะแคงก็เหมือนกันค่ะเราก็จะเริ่มนวดตั้งแต่ ท่อนล่างก็คือขาขึ้นมาจนถึงศีรษะเลยนะคะอ่ะเริ่มนะ วิธีนั่งนะคะเรานั่งพับเพียบนะคะนั่งพับเพียบ คือนวดเชลยศักดิ์เนี่ย จะไม่ค่อยพิถีพิถันเรื่องของการนั่ง เท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งแล้วหันปลายเท้าขึ้นอย่างเงี้ยคือของเชลยศักดิ์ค่ะ เนี่ยอย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าราชสำนักเนี่ยปลายเท้าเวลาเรานั่งเราจะต้องหันลงมาทางปลายเท้าห้ามหันปลายเท้าขึ้นหาลูกค้าอันนั้นคือนวดราชสำนักนะคะแต่นวดเชลยศักดิ์เนี่ยเขาหัน ขึ้นได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนเวลาเรียนราชสำนักกับเชลยศักดิ์แล้วจะงงว่าเอ้าทำไมท่านั่งแบบนี้ถูกต้องเหรอนะคะแค่เราไม่เข้ากลางนะอ่ะโอเคมาดูนะคราวนี้เวลานวด ท่าตะแคงเนี่ยเราจะใช้สมมุติลูกค้าต้องการหนักๆเราสามารถใช้บริเวณข้อศอกแหลมๆเราได้เลยเพราะเท้าจะเป็นบริเวณที่หนาจะไม่เจ็บนะอ่ะแต่อย่าให้โดนกระดูกก็เจ็บเหมือนกันนะอย่าให้โดนกระดูกหรือถ้าลูกค้าเท้าบางๆมาคุณหนูแบบนะเท้าบางๆเราก็จะใช้ส่วนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้อวัยวะส่วนต่างๆที่ลงการนวดเนี่ยนะคะเราจะต้องดูก่อนว่าลูกค้ารับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะดูนะอย่าลืมถามลูกค้าเป็นระยะเลยนะคะเจ็บไหมน้ำหนักพอไหม นะคะอันนี้ครูก็จะยังไม่ใช้ อ่าปลายศอกนะเนี่ยนะถ้าใช้ปลายศอกก็ต้องอย่างนี้นะเนี่ยค่ะใช้ปลายศอกต้องกดอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยกดอย่างนี้เลยเพราะบางคนอ่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ อ่ารองช้ำนะคะ ก็ต้องใช้ กดอย่างนี้เลย เวลาเขาใช้ไม้กดไม้นวดเท้าจะแหลมๆเห็นไหมคะเนี่ยลักษณะเหมือนกันกับศอกเรานะแต่อันนี้เขาไม่มีปัญหาเรื่อง ฝ่าเท้านะเราใช้ท่อนแขนลงไปค่ะเวลากดกดคว่ำมืออย่างเงี้ยมือเราคว่ำอย่างเงี้ยแล้วเรากดกดเสร็จปุ๊บจะปล่อยเราพลิกมือ แค่เนี้ยมันก็จะเป็นการคลึง ลูกค้าก็จะรู้สึกสบายแบบ smooth นุ่มๆนะคะ บางคนนวดแรงแล้วเจ็บนะแต่บางคนนวดหนักนวดแรงแต่ไม่เจ็บเพราะเราจะค่อยๆลงให้เขารู้ตัวไม่ใช่ลงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนสมัยก่อนที่ไม่ได้การรับการฝึกกัน ในตำราเนาะถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นก็อาจจะความละเอียดความ สมมุติก็อาจจะไม่มีเท่าไหร่เนาะ ค่อยๆลง นะเวลาลงน้ำหนักก็เบากลางหนักอย่างที่บอกนั่นแหละก็คือหน่วงเน้นนิ่ง ปล่อย หน่วงไว้เน้นลงไปแล้วนิ่งๆไว้แล้วปล่อยนะคะครูก็เลยให้นับหนึ่งสองสามแต่ละจุดไม่ใช่กดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยโอเคนะอ่ะมา เสร็จแล้วนวดขาด้านในขึ้นมา ตะแคงมีสองเส้นเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้น อยู่ชิดกระดูกนะคะวางมืออีกแล้วค่ะเหมือนเดิมต่อนิ้วเหมือนเดิมค่ะต่อนิ้วเหมือนเดิมเห็นไหมวิธีการวางมือเหมือนเดิมนะคะต่อนิ้ววิธีกดตัวก็ยกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะนะคะท่าที่ถูกต้องไม่งั้นน้ำหนักจะไม่มานะคะโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ อย่างนี้ค่ะน้ำหนักจะมานะคะ คนไข้ลูกค้าร้องโอยแน่นี่ค่ะ เวลา บริเวณกล้ามเนื้อน่องต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวลูกค้าเจ็บนะคะอ่าข้างบนก็อย่าลืมนะคะไม่สุภาพต้องเปลี่ยนพลิกมือกลับออกมาค่ะ นะคะ มือคู่นะคะข้างบนเห็นไหมเหมือนขาด้านนอกเลยเนาะ ขาด้านนอกเวลานวดท่อนบนเราก็จะวางมือคู่แบบนี้เนาะ เหมือนกันเลย อ่านวดไปนวดกลับ อ่านวดไปนวดกลับด้านล่างอย่าลืมเปลี่ยนมือนะคะ ระวังนะคะบริเวณนี้เจ็บนะน่องบริเวณนี้เจ็บ ระวังนิดนึงดูหน้าลูกค้านิดนึงเนี่ยค่ะช่วงน่องเนี่ยนะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาจริงๆเขาถึงจะไม่เจ็บอ่ะเส้นสองเหมือนเดิมเนาะเส้นสองเราไม่ยกก้นท่าของหมอนวดจะต้องนั่งทับส้นแล้วก็ดันเข้าไป เห็นไหมคะไม่ยกก้นแล้วนะเนี่ยค่ะ เพราะถ้ายกก้นปุ๊บพลิกลงไปเลยนะคะอันนี้เราดัน นะทิศทางของการดันมันจะต้องดันดันเฉียงเข้าไปเนาะอ่า ท่อนบนก็ไม่ต้องเปลี่ยนมือแล้วนะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ที่ครูบอกว่ามันต้องมีการเหมือนคลึงเส้นเหมือนเหมือนหมุนมือเล็กน้อยนะคะกดแล้วปล่อยอย่างเงี้ยดูแล้วไม่มีรถมือเห็นไหมคะ กดแล้วปล่อยใครๆก็ทำได้เพราะฉะนั้นเราจะเป็นหมอนวดที่มีที่มีรถมือดีแต่งรถมือหน่อยกดลงไป ได้รู้สึกแล้วเจอเส้น เจอกล้ามเนื้อแข็งๆแล้ว มามีการคลึงเห็นไหม กดก่อนจะปล่อยเป็นไง คลึงเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าแต่งรถมือ อ่าเห็นไหม การวางลงการ ลงน้ำหนักก็จะไม่ลงไปทีเดียวหนักเลยถ้าลงน้ำหนักทีเดียวหนักเลยทำไง นี่ค่ะเขาเรียกว่าลงน้ำหนักอย่างนี้เลยเหมือนกระแทกอะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆกลาเบาก่อนเบาแล้วกลางแล้วหนักก็คือหน่วงเน้นนิ่งก่อนจะปล่อยเคลียร์นิดนึงไหม นี่ค่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแต่งรถมือ อ่าเนี่ยค่ะเนาะ ยิ่งบริเวณกล้ามเนื้อน่องเราต้องดูสีหน้าลูกค้าก่อนนะ เพราะบริเวณน่องบางคนจะเจ็บนะ อืมเนี่ยค่ะแล้วก็คลึงนิดนึงเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็จะชอบตรงนี้แหละอ่าเสร็จแล้วเก็บนะคะวิธีเก็บเมื่อที่เรานวดมาเราเก็บเราเก็บมือเดียวถูกไหมคะดังนั้นขาค่ะแอเรียกว้างขนาดนี้น้ำหนักรับได้อยู่แล้วเราเก็บแบบนี้ค่ะเรามาดู หันหน้าขึ้นหาลูกค้าค่ะ วางมือเป็นท่าผีเสื้อนี่ค่ะเขาเรียกว่าท่าผีเสื้อกดไปพร้อมๆกันเลย เนี่ยค่ะ ตามจุดเลยจุดที่หนึ่งจุดที่สองเลยจุดที่สาม จุดที่ สี่ น้ำหนักเยอะๆโน้มตัวค่ะเนี่ยน้ำหนักเยอะๆอยากได้น้ำหนักเยอะๆโน้มตัวและน้ำหนักจะมา โน้มตัวและน้ำหนักจะมา กลับมา ไปกลับ อ่ะตรงนี้ขอเสริมไปเลยนะคะขอเสริมไปเลยใช้เข่านะคะใช้เข่าเวลาใช้เข่าขาท่อนล่างเรายืนตรงกลาง ขาท่อนล่างก็กดเข่าล่าง ขาท่อนล่างกดเข่าล่าง ลูกค้าเจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
อ่าเราก็ control ได้ค่ะเราจะหนักจะเบาเนี่ยเราก็ control ขาเราได้เนาะเนี่ยเข่าก็สบายดีเนี่ยค่ะ เวลากดเข่าเราจะไม่กดยิงยาวขึ้นมาเพราะมันต้องลุกขึ้นลุกลงดังนั้นเราจะกดทีละท่อน หนึ่งจุดสองจุดสาม แล้วกลับมาจุดสอง แล้วกลับมาจุดที่หนึ่งก็คือทำไปกลับไปกลับแล้วกลับมาจุดที่สอง แล้วกลับมาจุดที่สาม แล้วค่อยปักเข่า ลงแล้วก็ใช้เข่านี้ จุดที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะจุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หก กลับมาจุดที่ห้า กลับมาจุดที่สี่ เฉพาะเข่านะที่นวดกลับไปกลับมา แต่ถ้าอย่างอื่นเราก็นวดยาวขึ้นมา อ่า อันนี้เข่าเราจะนวดข้างล่างกลับไปกลับมา ข้างบนกลับไปกลับมาแล้วจบ ตรงบริเวณเนี้ยนะคะ เขาเรียกว่าเปิดปิดประตูลมตรงนี้นิดนึง สักสิบวิ นับหนึ่งถึงสิบ อ่า จบ นี้จบขายาว